เชื่อว่าหลายคนเคยอ่านมังงะกีฬา น่าจะเคยอ่านหรือผ่านตากับซีรีส์ดัง ในนิตยสารโชเนนจัมป์อย่างไฮคิว คู่ตบฟ้าประทาน มาไม่มากก็น้อย เพราะมังงะเรื่องนี้มีฐานแฟนๆและอิทธิพลในแง่ที่ดีต่อวงการวอลเลย์บอลมากมาย ในฐานะมังงะที่ควรอ่านสักครั้งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในแง่ความสมจริงในหลายๆอย่างภายในเรื่อง อย่างเช่น การหลอกเซตสไตล์พี่น้องมิยะ ที่เราได้เห็นในโอลิมปิกระหว่างทีมชาติญี่ปุ่น ปะทะทีมชาติแคนาดาในรอบแบ่งกลุ่มที่รันทากาฮาชิ และยูกิอิชิคาวะ นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติแสดงให้เห็น หรือเพลง Fly High ของวง Burnout Syndrome เพลงโอเพนนิ่งลำดับที่สี่ของอนิเมะเรื่องนี้ก็ถูกนำไปเปิดใช้ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลโอลิมปิกที่โตเกียวครั้งที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่การได้เห็นความร่วมมือกันระหว่างไฮคิวและวีลีก ลีกวอลเลย์บอลอาชีพสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น ในแคมเปญพิเศษเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ และแม้ณปัจจุบันมังงะเรื่องนี้จะจบไปแล้ว แต่ความสำคัญและอิทธิพลที่ไฮคิวและยักษ์ตัวจิ๋วทิ้งไว้มีอะไรบ้าง วันนี้ จี เอ็น เอส จะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนว่าไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน คือผลงานของอาจารย์ฮารุอิจิ ฟุรุดาเตะ ที่เล่าถึงเรื่องราวการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลมัธยมปลาย ของชมรมวอลเลย์บอลชายโรงเรียนคาราสึโนะที่ถูกเรียกขนานนามว่าอีกาที่บินไม่ได้ โดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่เด็กหนุ่มหัวส้ม ฮินาตะโชโย ตัวละครเอกที่เกิดมาพร้อมสรีระร่างกายที่เล็ก ที่ได้มีโอกาสชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลระดับประเทศโดยบังเอิญ ทำให้เขาได้เห็นการกระโดดโผบินของยักษ์ตัวจิ๋ว ที่ได้จุดประกายความมุ่งมั่น และความฝันที่จะมุ่งสู่เส้นทางสายลูกตบ แต่แค่การแข่งขันนัดแรก ก็ต้องมาเจอกับโรงเรียนสุดเก่งที่มีเซตเตอร์อัจฉริยะ ฉายาราชาแห่งสนาม อย่างคาเงยามะโทบิโอ และแน่นอนว่าฮินาตะต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ ทำให้ฮินาตะเจ็บใจและประกาศกร้าวต่อหน้าคาเงยามะว่า ถ้านายเป็นราชาแห่งสนามแล้วล่ะก็ ฉันจะเป็นคนโค่นชื่อนั้น แล้วยืนอยู่ในสนามให้นานที่สุด ทว่าฟ้ากลับเล่นตลกส่งให้คู่แข่งทั้งสองคน ต้องมาเจอกันอีกครั้งในชมรมวอลเลย์บอล โรงเรียนมัธยมปลายคาราสึโนะ และนี่จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราได้อ่านและชมกัน พร้อมกับมรดกทางวัฒนธรรมมากมาย ที่ถูกทิ้งเอาไว้ระหว่างเส้นทาง ที่มังงะเรื่องนี้โลดแล่นอยู่ในนิตยสารจนถึงตอนจบ มรดกอย่างแรกของไฮคิวเป็นมังงะที่เกี่ยวกับกีฬาที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมป๊อปของญี่ปุ่น อย่างในสารคดี We Become Strong Through Manga ที่ฉายในนิทรรศการสปอร์ตมังงะ สารคดีความยาว ห้าสิบ นาทีของช่อง เอ็น เอช เค ที่ระหว่างรายการได้ทำให้เราเห็นนักวอลเลย์บอลพูดถึงความหลงใหล และแรงบันดาลใจจากไฮคิว นอกจากนั้นในสารคดียังแสดงข้อมูลให้เห็นถึงอัตราการเพิ่มขึ้นของสมาชิกชมรมวอลเลย์บอลมัธยมปลายทั่วประเทศ นับตั้งแต่วันที่ไฮคิวเริ่มตีพิมพ์ และไม่ใช่เพียงแค่การสร้างแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาให้กับเด็กๆเท่านั้น แต่มังงะของอาจารย์ฟุรุดาเตะยังมอบความสมจริงในเทคนิคหลายๆอย่างที่สะท้อนออกมาจากประสบการณ์ของนักวอลเลย์บอลอาชีพที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในสารคดี อย่างมาซาฮิโร่ ยานางิดะ อดีตกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นที่ได้พูดเอาไว้ว่าเขาเริ่มเลียนแบบสิ่งต่างๆ และนำสิ่งที่เห็นในมังงะบางอย่างมาปรับใช้ โดยมุ่งหวังที่จะเป็นเหมือนฮินาตะที่มองโลกในแง่ดี และโบคุโตะที่เก่งกาจ อย่างไรก็ตาม ยานางิดะยังได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าช่วงเวลาที่ทำให้เขาดีอกดีใจ และสนุกไปกับมังงะเรื่องนี้มากที่สุดคือ การตบลูกที่สมบูรณ์แบบในช่วงเวลาการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แกร่งกว่า และการสร้างสายสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีม หรืออีกความเห็นหนึ่งของอากิฮิโร่ ยามาอุชิ ผู้เล่นอีกคนของทีมชาติก็ได้พูดถึงการเคลื่อนไหวของบล็อกเกอร์อย่างซึกิชิมะ ที่เน้นย้ำถึงความรู้สึกที่แท้จริงของการบล็อกบอลได้สำเร็จ สรุปก็คือ Haikyuu ไม่ได้เป็นเพียงแค่แรงบันดาลใจสำหรับคนรุ่นต่อไปเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงประสบการณ์ที่แท้จริงของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกีฬา ในขณะเดียวกันก็ส่งผลต่อมุมมองและความเข้าใจบทบาทของพวกเขาในกีฬานั้นๆด้วย มรดกข้อที่สอง ตัวละครและเรื่องราวที่น่าจดจำ บุคลิกของตัวละครที่หลากหลายที่ปรากฏตัวออกมาภายในเรื่อง ยังช่วยให้แฟนๆ มีโอกาสในการเชื่อมต่อกับตัวละครมากมายภายในเรื่อง เช่น ความเหนียวแน่นและความมั่นคงของนิชิโนยะ ความแข็งแกร่งขั้นสุดของอุชิจิมะ วากาโทชิ หรือภาวะผู้นำของไดจิ กัปตันทีมวอลเลย์บอลชายคาราสึโนะ บุคลิกเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่อาจารย์ฟุรุดาเตะได้แต่งเติมลักษณะเฉพาะแก่ตัวละครเข้ามาอย่างแนบเนียนและเป็นธรรมชาติ และนอกจากนั้นอาจารย์ฟุรุดาเตะยังได้วางความสัมพันธ์ของตัวละครและโครงเรื่องให้เข้าใจง่าย ทำให้มังงะเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้อ่านอายุน้อย ในขณะที่ภายในเรื่องมีศัพท์และเทคนิคเฉพาะของวอลเลย์บอลจำนวนมาก แต่ก็ยังคงรักษาลักษณะเด่นชัดในการเล่าเรื่องที่เข้าใจง่าย แต่ไม่เรียบง่ายจนเกินไปได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างเช่น พัฒนาการของตัวละครที่น่าสนใจ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับคู่แข่ง การเติมเต็มสถานการณ์ที่สมจริงในกีฬาวอลเลย์บอลเข้าไป และการออกแบบชุดแข่งที่เรียบง่ายในเรื่อง ที่ทำให้แฟนๆเรื่องนี้ หรือเหล่าคอสเพลเยอร์สามารถแต่งตัวเป็นตัวละครโปรดของพวกเขาได้ อย่างที่ปรากฏในอีเวนต์ต่างๆ เช่นเดียวกับการออกแบบสีชุด และทรงผมของตัวละครมากมายภายในเรื่อง ที่ทำให้เกิดแฟนอาร์ตจำนวนมาก แพร่กระจายบนโลกโซเชียลมีเดีย ทำให้มังงะเรื่องนี้เข้าถึงคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ มรดกข้อที่สาม การเชื่อมต่ออดีตกับปัจจุบัน ในขณะที่ Haikyuu ได้รับความนิยมและมีฐานแฟนจำนวนมากในขณะนี้ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีการนำไปเปรียบเทียบกับผลงานคลาสสิกเรื่องอื่นๆในอดีตเช่น ฮาจิเมะโนะอิปโป มังงะกีฬาชกมวยสุดคลาสสิกที่ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และมียอดการตีพิมพ์มากกว่า เก้าสิบหก ล้านเล่ม หรือหนึ่งในมังงะที่ขายดีมากที่สุดในประวัติศาสตร์ รุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างสแลมดังก์ มังงะกีฬาที่มียอดตีพิมพ์มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเล่ม และเป็นแรงบันดาลใจในมังงะบาสเกตบอล หรือกีฬาอีกหลายๆเรื่อง เช่น คุโรโกะโนะบาสเกต นายจืดพลิกสังเวียน หรือไอฮิรุโนะโซระ คนเล็กทะยานฟ้า ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีอีกข้อ เพราะมันทำให้มังงะเรื่อง Haikyuu คู่ตบฟ้าประทาน ที่มียอดขายณปัจจุบันในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านเล่ม สามารถเข้าถึงผู้อ่านกลุ่มอื่นๆ เช่นเดียวกับมังงะที่ถูกยกมาเปรียบเทียบเรื่องอื่นๆ ก็สามารถทำให้เหล่านักอ่านรุ่นใหม่กลับมาให้ความสนใจผลงานสุดคลาสสิกเหล่านี้มากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Haikyuu แตกต่างจากมังงะรุ่นก่อนคือ ยุคสมัยที่ในปัจจุบันเห็นได้ชัดว่าสื่อมังงะและอนิเมะได้รับการผลักดันและเติบโตขึ้นมากกว่ายุคก่อน จากการช่วยเหลือของเหล่าผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ทั้งในประเทศและนอกประเทศ ที่สามารถกระตุ้นให้ผู้คนมากมายสนใจใน Haikyuu คู่ตบฟ้าประทานได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ทรงพลังมากที่สุดในฐานะสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่ได้ก้าวข้ามพรมแดนและเป็นที่นิยมไปทั่วโลก